โอ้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 ย โหดว่าแล้ว เราคือบริษัทเราคือนั่งอยู่กินนี่บ่ สอดเมื่อมันลงอยู่บ่กินนี่สิล่ะ บ่ได้เมื่อ มือแต่บ่ลงปานบ่แต่บ่ลงน้ำมันเนาะ เฮาว่าอยู่กินนี่เราคือนั่งเราคือนั่งอยู่ว่าชอบมึง เจ้าคือไปนั่งอยู่บ่แล้วบัด ลงหูเมื่อเนาะ บ่จักว่าสิลงซ้ำป้า
แล้วป่า
พาป้าลุงมาเบิ่งไผลูกล่ะมาเบิ่งหยัง ฮะ มาเบิ่งหยัง
อย่างนู้น
ฮะ เฮ้ย ป้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะพาน้องเชอพามาเบิ่งลิงขึ้นต้นไม้บ่ลิน
คน
คนมาจ้ะ <laughs> ว่าลิงขึ้นต้นไม้นะ เสียงสนั่นแซวอยู่พี่น้องเอ้ยทางวัดทางวาเนาะ
เราจะปาด
ใช้รถนะมาขี่พี่ลูก มาขี่มาห่มเพตาเอ้ย ขี่มาห่มพี่ลูกล่ะ
เราจะปาดต้นไม้
ฮะ
เราจะปาดต้นไม้
เอ่อทางเพิ่นจะปาดต้นไม้แล้วเพราะว่าต้นไม้ เอ่อมันหกต้นโพ
มันตาย
เนาะมันตายต้นโพดอกแล้วเพิ่นก็เลยสิปาดต้นโพ พาน้องน้องๆหลานๆมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาห่มพี่ลูกหล่ะเข้ามาห่มมาตาเข้ามาลูกหล่ะ เพิ่นมาปาดกกโพว่าเพิ่นสิตัด กกโพได้แล้วเนาะ จะไปใกล้เด้อเด้อป้าขึ้นสูงซะพี่น้องเอ้ย โอ้ ป้าตะอยู่ต้นโพสูงๆพี่น้องเอ้ย โอ้ อ้าตะงมอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ สูงซัก ผู้เพิ่นขึ้นกา เท่าเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ยังขึ้นต้นไม้สูงได้เฉย ฝนสิตกไอ้ได้ตาเอ้ยนี่ ฝนสิตกไอ้ได้นี่บ่ย่านบ่นี่ ฮะบ่ย่านว่าฝนตกนะ ฝนสิตกไอ้ได้นี่เพิ่นหยาดปับปับปับอยู่ มาพักเรียนบ่มื้อนี่ วันหยังมื้อนี่ลูก
วันวันศุกร์
ว้าวถ้าวันศุกร์ก็ไปโรงเรียนแล้วว่ะวันเสาร์
วันพัก
วันศุกร์บ่เนาะตาเนาะดินเนาะมีนะ วันพัก
ที่ชู
เออว่าดินซื่อๆยตาก็บ่จักว่า ทะเลาะเบิ่งเด้อทะเลาะเบิ่งเพิ่นตอนกกโพเด้อ แน่มึงเด้อจะไปใกล้เด้อเด้อย่านเด้อ ไปใกล้เด้ออย่าเพิ่นบักกุโพทับเด้อ ต้นโพเพิ่นก็มีแต่งาดอกๆพี่น้องเอ้ยผู้ทางข้างทางทางพี่ก็แม่นง่ายเนาะ เพิ่นก็เลยตัดพี่น้องเอ้ยย่านว่าแขกคนเพิ่นมา เนาะ ย่านว่ามันเกิดพายุลมแรงพี่น้องเอ้ยย่านว่าตกใส่หัว เพิ่นก็เลยหาผู้คนมาขึ้น เนาะ โอ้ยังตัดอยู่พี่น้องเอ้ย เออแต่เราอยู่สูงซ้ำดินเลย
ยินดีทางยินโมเดล
ฮะ
ยินโมเดล
ลิ้นเมื่อแล้วว้ายตาว่าน้องลิ้นเมื่อแล้วว่ะ เมื่อแล้วบ่ซะ เออน้องลิ้นเมื่อแล้ว ที่นี่คือว่าโยมดังป้านี่ลิ้นเมื่อตอนไหนนี่
นี่มันสีโลกนะ
ฮะ
ผู้ดำมัน
เมื่อไรมันสิตกเด้เรากำลังตัดอยู่แล้วเช้าเมื่อยอยู่หั่นน่ะ เรายังนั่งเช้าเมื่อยอยู่เทิงบุเราตัดเอาเดือยมือ เลื่อยปาด มือปาดเอาเนาะยันว่า
เข้าข้อง
งาโพกะแข็งช้ำพี่น้องเอ้ย เราก็เศร้าเมื่อยอยู่เทิงต้นโพผู้ใดตะแน่มึงเด้อ แน่มึงดาวเด้อ ขี่รถอยู่โฮมแน่ล่ะ ยันแดดเด้อฮ้อน มื้อนี้ก็ว่า ฝน สิตกบ่จักเมื่อวานนี่ลมป๊าดตะไหนตาม่วงสุกบ่จักดอกนะ ม่วง บ่สุกบ่ ม่วงสุกบ่จักไปเบิ่งเนี่ยฮะต้นม่วงโซ ม่วงในวัดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะสุกเลยเด้
ฮะ ไปชนะ โตกันชนะโตโตโตยัง
ป้าเป็นบ่ใช่ <laughs> ป้าก็เป็นอยู่ดิ
ของอยู่ใครใช้มา
ป้าอยู่ใช่
อัดหูมันแหละ
อันโหมันประตูอ่ะ ไม่ประตูพี่น่ะเป้า
ก็เป็นงูเอิญ
พอถ้ากูดมันไหน
เป้าทั้งโกนเพิ่นว่า
กูดใหญ่พุ่น
โกนใหญ่เบ้าไปประตูก็บ่
น่าบอกเสือแล้ว
เนาะ
ดังอยู่
เอ้ยโอ้ยแต่
อันยังอันนี้นะ เขาควายเขาควายบ่ล่ะ
เก๋เนาะ ใช่เปล่าเป็นว่าใช่ เปล่าอยู่ โอ้สับเอ้ยนี่ชับจักเหรอ เอาเอาได้หลายบาทแล้วผลผลตกเลย ผลตกเลยน่ะเมิดซ้ำ
กันลงไปใกล้อีก
จะขี่ไปทางนั้นเด้อเด้อย่านเด้อย่าเพิ่นเป่านั่นเด้อ พุ่นน่ะเอ้ยสายเป่าอยู่พุ่น จะขี่ไปทางนั้นเด้ออย่าเพิ่นตัดมันก็สิลงเด้อ ผ่าดังหึ่งๆพี่น้องเอ้ยเนาะฝนสิตกแล้ว ฝนสิตกให้เป็นนั่นว่านั่นได้นี่
ตุ้ม
เป็นขี้ตมให้คน บางไพ่คนบ่ขึ้น ลงขี้ตมได้นี่ เฮ้ยเทียบปลาแต่ของเราเถอะ
ขนาดกูตดใส่มึงยังมาพอไปหน่อย กูตดใส่บ้างมันเลย
อย่าได้เข้าบนขีดตัวจับ
มึงไม่ได้มินบ่
เขาเขาบริปาตัวจับเขาเป่านี่
มึงไม่ได้มินบ่
เมื่อยแล้วเราก็ได้ เที่ยวยืนเที่ยวนั่นอยู่ตลอด โอ้ ถึงว่าถือว่าเพิ่นมีความสามารถได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้นมผู้น้อยผู้นมเนี่ยบัดบ่ได้ขึ้น ผู้เพิ่นแก่ได้บัดขึ้นได้ ขึ้นกงไม้ได้ เอ้าค่อยนะก็ด้วย
เออยังดูนะ
อย่าไปขี่ไปทางนั้นเด้อเด้อ ส่งซ้ายส่งขวาอยู่ก็ยังบ่ตกพี่น้องเอ้ยเนาะบางทีเพิ่นอาจจะ ไม่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าต้องคอ ต้องแต่งขันหาคอได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คอขมาแบบว่าคอตัดนะพี่น้องเอ้ยอย่างเช่นยาคอเฮาเนาะต้องคอ ตัดต้นไม้ต้นโพน้ำวัดเนาะเพิ่นถึงจะอนุญาตให้ตัดเพื่อ อ่าท่านเฮาก็ บ่กล้าตัดพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็ตัดมาแต่โดนๆยังบ่ขาดอยู่คือว่าแต่เนาะต้นโพมันก็แข็งแข็งพี่น้องเอ้ย อ่าเดือยเพิ่นก็จะคมแน่หรือบ่ล่ะ
แกเสือเสือสิแพ็ค
เดี๋ยวมันคือยังหน่อยๆนึงเนาะยังบ่นั่นอยู่เราก็ได้ โอ้ โอ้ยโอ้ยอยู่ <laughs> สะเมื่อยล่ะสะเมื่อยก่อน นั่งสะเมื่อยแหละ แล้วก็ขึ้นได้คนเดียวน้อยแล้วถ้าขึ้นได้สองคนยังว่าใครพอตัดเปลี่ยนกัน อย่าพากันเข้าไปใกล้เด้อเด้อ อย่าพากันขี่เข้าไปใกล้เด้อ ชายเฮียนอยู่ปอได้ชาย
โอซี
โอ้ของปซี่ เฮียนปซี่เลยติ
สีขาดมึง
อย่าพากันขี่ไปใกล้เด้อเด้อเพิ่นสิตัดขาดเลยฮะนะ อย่าพากันขี่ไปทางนั้นเด้อเด้อ โอ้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  โอ้ย โทษว่าแล้ว เราคือบริษัทเราคือนั่งอยู่กินนี่บ่ อ้าตัวพี่น้องเอ้ยเกือบเกือบ อ้าตัว เราเกือบตก โพดว่าเนาะคือว่าเห็นว่าตะกี้ว่าเรานั่งเศร้าเมื่อยก่อนว่ากินนี่ โอ้ตัว ลงหมดบูดลงพี่น้องเอ้ย ผู้ เพิ่นคือว่าตัดนั่งลงเศร้าเมื่อย ว่า ลุดลงมาโลดงาบักไง ยังงานี่เนาะงาต่ำนี่ใครได้ต่ำนี่ ตัวทั้งนั้นได้สูงสูงกลางๆนะ
บอกบอกแล้วก็ยาจะดิด เอาตัวโตมันตายนะจะดิดยาดอก โอ้บอกจ้าจะ โอ้ยจ้าเขาย่านบอกหาประกันตัวมันตายไหม
แม่นั่นมันดอกเดี๋ยวตัวนี้เนาะ
ย่านว่า
ต้นตัวนี้ใครดอกต่ำในเปลี่ยนกันตัดก็ได้อยู่ตัวนี้
ปะปะปะ
ตัวนั้นขึ้นชูงแล้วขึ้นคนเดียวแล้ว
ปะปะ
ตัวกลางนั่นได้สะ
นี่ไม่ค่อยนี่น้ำเด้อ
ตัวกลางนี่จังใหญ่สูงใช่ไหมเนาะบ่ขึ้นบ่ได้หรอกตัวนี้ ซ้ำมันนำบัดเป็นงาตั้งซ้ำ เนาะ ตัดบ่ได้หรอกงาตั้งนี่ สิบ่ลงมือบุญนะว่าติ
ตัวนี้แล้วมันนั่น
กินนี่คือว่าลาเศร้าเมื่อยใช่ป่ะ ไปแล้วแล้วคือว่าไปนั่งเศร้าเมื่อยว่าลง เออเกือบเนาะใช่ไหมแล้ว ตัดอันยืนตัดอยู่หันเรา ยังบ่ทันได้วางซ้ำติ
อันนี้มันเป็นงานตัวไอ้ท่านก็เสียได้
ตัวนี้ได้เนาะอยู่กลางนี่เนาะงาดอกนี่ เป็นเป็นงาตั้งบัดนี้ งาตั้งซ้ำ อืม เอาลงบ่ได้แล้วตัวนี้ บ่ลงนะว่าติ ยังยังสองงานนี่ได้หน่อยเนาะ บริงาตั้งนี่งานี่ต่ำๆนี้ เลื่อยแล้วบ่เข้าติ บ่หาผู้ใดมีจักเขาปาดนี่ยังว่าใครเนาะ เขาบ่ปาดติ หมอแฮนได้แต่เก่า เพิ่นยังสิตัดอยู่เพิ่นยังลงมาอยู่กี่หั่นน่ะ
เป้งมาสิเอาอยู่
เอาไปยังน่ะ
เอาได้แล้วบอกซีรีส์ว่าเดี๋ยวเราอ่ะ
<laughs>
เมื่อปีหน้า
ลงมางาต่ำเลยพี่น้องเอ้ยมาตัวต่ำแล้วบัดนี้ ใครในนอกงานี่เนาะ ต่ำแน่
บริญาตได้งานนี่งานใกล้ทับหัวแล้ว
หายังไม่มาค้ำมันนี่นั่นน่ะ สายไฟนี่ บอกก็บ่
เพื่อบุกก็ตัดลงก็
แค่ตาตัวงาตั้งอันนี้
แต่มันตกแขนอยู่บ่มันตกแขน
มันแตกเลยเด้อันนี้ก็ได้
ผมเด้อลงทำไมเลย
เนาะลงน้ำไหม้แล้วพอแห้งแล้ว
อ่าไม่เสกก็
โอ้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 ยนะประตูนะก็ <laughs> ใกล้ครับ คือป่งใบอยู่น้ำตีนนะ ใครแน่ตัวนี้เนาะต่ำๆธรรมดาอยู่ แต่ว่าผู้เพิ่นตัดนี่แก่เลยได้พี่น้องเลยเนาะเจ็ดแปดสิบปีแล้วจ้ะ
มันอยู่สบาย ท่านไหน
มันสิตัดมองไว้นะ
เห็นแล้วค่ะ
ลงตีนเจ้าคนแท้มันจังสบายเนี่ย
อันนี้ได้จับที่กิน
อยู่บนตีนเจ้าได้เจ้าได้จับสบาย มันมีหมุงจับใครแน่
ทางนี้ได้สุดเด้อ ตัดงามไม้กูนั่นเด้ดิ
คำไว้แล้วแหละ คำอันสายไฟเนาะตัวนี้มันสิเกาะสายไฟ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกระแต่งขันหาขอขมาจับเจือพี่น้องเอ้ยก่อนที่ตัดต้นไม้ ในวัดในว่าต้องขอ ขมาพี่น้องเอ้ยแต่งขันหาขอเพิ่นเนาะ ใครแน่งามต่ำตัวนี้ พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนใจแล้วตัดงาใหญ่ ตัดโบไวก็เลยเอา อันใดมาตัดเอามุงน้อยๆได้นี่เนาะ มันพอดีเลยนี่
เอาแต่มองนี่ก็พอเลยเนาะ
เออ
เอามองมันถึงนี่ เอ๊ะ อ่าก็เบาไปอีกอันนี้
มันง่ายใหญ่ที่ตัดบ่ได้
เอาเลยตัวละ
<laughs> สอดเมื่อลงอยู่ว่าตู้กินนี่นะ สอดเมื่อมันลงอยู่ว่ากินนี่สิล่ะ
เมื่อแล้ว
บ่ได้เมื่อ <laughs> มือแต่บ่ลงไปบนแต่บ่ลงน้ำมันเนาะ
แล้วเบิกไปโง่โง่
เขาว่าอยู่กินนี่เราคือนั่งเราคือนั่งอยู่ว่าชอบมึง เจ้าคือไปนั่งอยู่บ่แล้วบัด ลงหมูเมื่อเนาะ บ่จักว่าสิลงซ้ำป้าตะ
ของมันบ่มีใบเนาะ
บ่จะบ่ได้ย่อยบ่ได้เหี่ยวจักดีติ
เบิ่งเลย
บ่สอดหัวเมื่อฮอด
มันสิลงไปนี่มันมีตัวได้มีบาทเดียวเลยเนาะ
งาลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นเช้าเมื่อยกินนี่เนาะเช้าเมื่อยแล้วเพิ่น <laughs> ลงก่อนโอ้ยสั่นน่ะแม่น
มันมีตัวได้เดี๋ยวนี้ โอ้โห
บุญมีบุญมี
มันสิลงมาวันเดียวแต่ว่าจับในเมื่อนั้นตามงานนั้นเอาบดเอาชื่อบาทนี่
<laughs>
เออ
เบิ่งอีกหน่อยเด้อ
กูจะเมื่อที่ไทยก็ได้กูกันนะโอ้นี่
เปลี่ยนกันตัด ตัวนี้มันต่ำ หมูก็ขึ้นได้แต่ว่าตัวก้อน สูงพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ปูพอตู้เพิ่นขึ้นได้คนเดียว
บาทอะไรกัน
พอตู้เพิ่นก็แก่แล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
วัดจุ่มลงมา วัดจุ่มลงมาโย
<laughs> เพิ่นเอาบ่สดเมื่อฮอดลงกินนี่เพิ่นว่าว้า
นี่ก็วัดจุ่มบ่สูวะ
ตะ
วัตถุแล้วขึ้นได้แล้ว
ต้องมีเจ้าคนเดียวขึ้นได้เนาะกายหันหมู่ก็ขึ้นบ่ได้นอกจากที่ว่ากายขั้นไหนขึ้นแบบนี้ได้น่ะ หมู่ซอยได้อยู่แบบนี้ ถ่ายขึ้นถึงสูงคือเจ้านะหมู่ขึ้นบ่ได้บัดนี้
มาได้เด้อ
<laughs> จะมาใกล้แถวนี้เด้อ
กัดจะไปกัดข้าวคนเนาะ
ไปตัดขาเข่าแค่นี้รักเนาะ งาทั้งหัวเจ้าเนี่ยจ้ะ ตัวสูงนะ ตัวงาโด่ง
มาเจนะ
เนาะตัวเดไปนะ
เลยตัดเอา
ขึ้นตัดเทิงคนนั้นติ
อ่ะ ระวัง
มาใกล้เด้อมาใกล้เด้อ
มันตัดมาได้ ที่หัวกระได
เบิ่งเด้อ กอดไม้ไว้แน่นๆเด้อ
นั่นคือเสียงตัดเนี่ย
เจ้าก็จับไม้แน่ไว้ ยันงาโพนี่ยันมันดีดไปสินะ
บริ
บ่ดีดบ่
บอ
ว่าบ่ได้ได้เฮ้ย
บอ
กอดกับงาโพแล้ว เออกอดข้างในกับงาโพเต็งกันไว้แล้วแหละ
ที่นี่ไม่เห็นดีนะ อืมไม่รู้เมื่อ
บ่หูเมื่อลงคือกินนี่ได้ติ
มันหักพอเขาเช่ามือ
โอ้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 สายไฟสายไฟโอ้ย
ไปไป
ไม่ได้ขาดบ่
ขาดแล้ว
ขาดบ่
บอ
บ่ขาดดอก
บอขาด บอขาดเปิดบนเนื้อ
เราสิขึ้นปาดงาน้อยนั่นอีกเด้
เอาบ่ตู้เจ้าเอาบ่น่ะ เจ้าเอาบ่
งาเดไปตัวนี้เนาะตัวนี้
บ่ได้เอาก็เอาเลย
บ่ขับตู้เอาเอารถเถอะ
ตาไปยังนะ ตาไปยัง
เราไปก่อไฟ
เออชูไฟ
เจ้าเอานะ
สายไฟกับย่านได้ไปเนาะตะกี้เพิ่นอันนี้ไว้
มัดไม่มัดไม่ เออเอาไปรถตู้แล้วให้ ล่อคนเพื่อไว้
โอ้ประตูขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ไฟ
ไปส่งแล้วได้บ่บัดนี้ งานใหญ่ช่ำเหมือนเนาะน้ำตู้นี่ เก่งเลยพี่น้องเอ้ยทางประตูเพิ่นนี่เนาะ เออถามเพิ่นเมื่อกี้นี่ว่าเด้อบ่สดหูเมื่อเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบ่สดหูเมื่อฮอดงาโพสิดงมันบ่มีใบพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลย ตกใจไปตามๆกันพี่น้องเอ้ย เกือบเพิ่นน่ะเมื่อกี้นี่ โอ้ยบุญมีพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าแหละเนาะเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าเพิ่นก็เบิ่งแยงพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาตัดงาอีกงานี้เนาะ งาตั้งตัวนั้นคือสิบ่ได้ตัดเนาะเพราะว่าบ่มีไผมีความสามารถตัดได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ประตูเพิ่นก็มีแต่ เลื่อยไม้อันนี้ ที่ตัด ขึ้นไปอีกแล้ว เอาสพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้ขอจบคลิปไว้อยู่ทางวัดพี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งเพิ่นตัด ต้นโพ ในวัดเนาะเยี่ยมใส่งานบุญเพราะว่าย่าน มัน ตกใส่ ผู้คน ผู้มาร่วมงานในงานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสามสิบนี่แหละ เอาสพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องนะเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคน